The King of Fighters two thousand two Unlimited Match.
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับผมแน่นอนครับวันนี้ไฟถึงถิ่นครับ
มาถึงถิ่นเลยนะ
อ่าครับวันนี้เราก็เชิญทีมงานมาถึงถิ่นทีเดียวครับนี่คือทีมงาน
ชวนมาทำอะไรฮะเนี่ย
เฮ้ยเชิญก็ก็เชิญชวนมาเล่นเกมอยู่แล้ว
อ๋อ โอเคโอเคครับ
เอ่อแนะนำตัวนิดนึงครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับก็ผมติงครับ
ครับ
ก็เป็นทีมงานของ King of Fighter Online ครับ
อ่าก็ถูกต้องแล้ว
เกม MOBA
อ่าถูกต้องครับผมก็เชิญมาเล่น King of Fighter ครับไม่มีปัญหา
King of Fighter แน่นะ
ครับผมแน่นอนครับไม่มีปัญหา
เออ เห็นเปิดหน้าตามันไม่ค่อยคุ้นเคยนะฮะดูมันแปลกๆไปนะ
อ้าวก็ตอนตอนเราไปดิวเราบอกว่า King of ไงก็ King of ไง
King of Fighter Online ไง
ก็ King of ไงแต่เราไม่ได้บอกว่าออนไลน์ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
<laughs> ไม่มีปัญหาผมผมไอ้เชิญมาแล้วก็ต้องมาโหเราก็ต้องมาเล่นกันสนุกสนุกกันขำๆกันนะครับผม
นี่ King of Fighter ไหนนะเนี่ย
King of Fighter นี่ปีสองพันสิบสองไอ้ปีสองพันสองนะครับขอโทษ
สองพันสอง
เฮ้ยปีสองพันสองด้วยอ้าวมันมีที่มาที่ผมเอาเชิญมาเล่นภาคนี้เนี่ยผมมีที่มา
ทำไมฮะ
โอ้ผมเชิญมาเลยเพราะว่ามืออาวุโสของพี่นี่คืออายุนั้นเลยอ่ะคือช่วงนั้นอ่ะช่วงนั้นก็กำลังอยู่ประมาณแบบว่ามัธยมัธยม
เออ มัธยม
มัธยมเลยในช่วงนี้เลย
ผมว่าคนดูบางคนนี่อาจจะยังไม่เกิดเลยนะสองพันสองนี่เก่ามาก
ครับผม แต่ต้องอธิบายก่อนว่าเอ่อรากฐานของ King of Fighter Online เนี่ยครับตัวละครก็จะมาจากหลากหลายปีของ
ครับ
King of Fighter ถูกต้องไหมครับ
เป็นซีรีส์ของ King of Fighter ครับใช่
ครับผมใช่ฮะแล้วก็ยิ่งปี สองพันสอง นี่มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วย
จริงๆก็ล่าสุดเรามีตัวละครที่ชื่อเมลีใช่ไหม
อ่า
ซึ่งก็มาจากภาคสองพันสองนี่แหละ
อ่านั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมลีสองพันสองเนี่ยในเวอร์ชัน พี เอส เป็นยังไงโอเคฮะกฎกติกาก็คือฝั่งนี้นะครับเราจะมีทั้งหมดห้าคนฮะส่วนฝั่งไฟถึงถิ่นเราก็จะมีห้าขุนพลเหมือนกันเสร็จแล้วคราวนี้จับคู่มาเจอกันครับแพ้ชนะกันไปเรื่อยๆจนกว่าใครแพ้ก่อนก็จะคือใครแพ้หมดก่อนหมดทีมก่อนก็จะแพ้ไปต้องมาจับจากกระป๋องนรกของเรานะครับสนับสนุนโดย
หมดทีมอ่า
King of Fighter Online นะครับวันนี้แน่นอนว่าจะโดนอะไรนี่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ คนแรกของพี่ครับเบอร์ห้าไอ้เบอร์หนึ่งของพี่คือใครครับจัดมาก่อน
ครับผม งั้นเดี๋ยวผมเลือกคนแรกก่อนเอาเอาคนที่ตัวเล็กที่สุดก่อนเลย
ตัวแรกที่สุดก่อนด้วย
ไม่ให้น่ากลัวเลยแล้วกัน
ได้ครับผม
พบกับ
มาแล้วครับนั่นคือ
บีแบร์
บีแบ <laughs> บีแบของเราโอเค
บีแบร์บีแบร์ฉายาบีแบร์ คือแบร์ที่ได้มามาจากที่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เหมือนหมีเหมือนหมี
ครับผม โอเคครับโอ้พี่คนนี้นี่ผมเชิญมาเอง มาแล้วครับหมายเลขห้าของเรา ยอดยอดขุนพลหมายเลขห้าผม
โอ้โห
ผมว่าเพื่อความเสมอภาคนะครับ
ยังไงฮะ
ทุกคนไปที่ทีม random เลยครับ
เฮ้ย โอ้โห
ทุกคนไปที่ทีม random โน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นทีม random เลยครับอ่าไปครับแล้วเราจะได้รู้ว่าใครจะได้ทีมไหนนะครับผม
โอ้นี่โหดมาก
กด A มาเลย A มาเลยเอ เอโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับทางฝั่งนี้ทีมผมได้ทีมอีโอลีไปแล้วครับผมส่วนฝั่งโน้นเนี่ยได้ทีมเอ๊ะทีมชื่ออะไรนะ
โอ้โห
เออทีมโอโรจินะครับอันนี้จะเป็นของปีเก้าเจ็ด
เชอร์มี่คริส อ่า
อ่าตอนที่อัญเชิญโอโรจิมานะครับผมถูกต้องเลยครับ
โอ้นี่มัน random กันถึงขนาดนี้นะนี่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างอย่างมากนะฮะ
โอเคครับเข้ามาแล้วครับตอนนี้ เข้ามาแล้วครับเชอร์มี่ดูเข้ามาแต่โดน step ของมาทัวร์เข้าไปแต่ตอนนี้โอ้โหเชอร์มี่ก้านคอไปแล้วครับโอ้โห เชอร์มี่ครับตอนนี้มองทุกปุ่มทุกปุ่มเชอร์มี่ เชอร์มี่เหมือนเดิมเชอร์มี่ก็เข้ามาดู step ง่ายๆครับตอนนี้ตอนนี้เหมือนฝั่งทีจะรู้ปุ๊บ มันมั่วได้
มันเมื่อกี้มันโดนลูกผมมันได้ยังไงวะ เอาเลยครับผมเหลืออีกสองคนนะ
เออเลยสองครับโอ้ เอาแล้วครับอีโอลีอันนี้มีแน่นอนใน King of Fighter Online มีแน่นอนนะครับ
มีครับมีครับ
skill มันกดตรงไหน
ยังไม่รีวิวหกนี่อันตีไม่ได้นะครับผม
โอเค
อันนี้เราไม่มีการยั้งนะครับ
เออ ครับผมเอาแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ทีมหมายเลขห้าผมไม่รู้แล้วครับอะไรเป็นอะไรเข้าไปทุกปุ่มที่มี เอาแล้วบอลเชอร์มี่จะมาไปแล้วโอ้ตายแล้วครับตอนนี้อันนี้เอา
ปี
เอาแล้วครับเอา
เขามีเล่นผ้าด้วยอ่ะ
เออได้แล้วครับตอนนี้เอาแล้วเตะเข้าไปยังไง
อันนี้นี่อันนี้นี่คือเก็บทีเด็ดไว้เบอร์สุดท้ายใช่ไหม
ขอให้เข้าตายสักตัวได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยพวกเรายังไงเนี่ยเฮ้ยพวกเรายังไงเนี่ย
ขอจับกระชับปองเลยได้ไหม
โอ้ยแล้วก็มาเจอตัวจับครับอีกหนึ่งตัวตัวนี้ไวครับตัวนี้สุดยอดครับผมเจ๋งมากเลยตัวนี้โหดมากด้วยนะครับในสายของ
ท้ายสุดท้ายสุด
วี เอส นี่ถือว่ามี combo สวยมากตอนนี้ดูไปก่อนครับ
ทุกปุ่มที่มีครับ
แม่ แม่ ฝั่งนู้นเหมือนเ
นี่ครับผมผู้หญิงนี่ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไป
แล้วโอเคลุกออกครับ ฝั่งนี้แพ้ไปหนึ่งแล้วแต่ฝั่งนู้นก็ยืนอยู่ได้ครับ
มีแบงมีแบงอยู่นะครับ
ตายแล้วตายแล้ว
คุณต้องเปิดตัวที่คนเบอร์สี่คุณละเบอร์สี่
เบอร์สี่ของผมครับ เปิดตัวเบอร์สี่ กิ้วกิ้วหมายเลขสี่ครับผม กิ้วกิ้วหมายเลขสี่ อดีตนี่คือ top MOBA เลยนะครับผมจะบอกว่าคนนี้เนี่ย
สุดยอดเลยเหรอ
คนนี้นี่คือคนนี้คือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไปเลยทีม random เลยไปทีม random โอ้ โลกโลกโลกนี้ไม่ยุติธรรมนะครับผมเอาละครับผม
ล้วนเลยดิ
ขอโทษครับเห็นใส่หน้ากากแบบนี้นี่
มีดีกรีไงฮะ
มีดีกรีนะครับนี่เขียน MOBA นะครับมันคือ MOBA เอาแล้วครับตอนนี้ เดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลูก
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้มีมีเสียวครับมีเสียว
ยังไง
คอมโบพื้นฐานมากไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม
เอาละครับคลิปจัดการไหม
ไอ้แล้วเอาแล้วพลังเหลือนิดเดียวแล้วคิดยังไงทิ้งเอา เอาแล้วหนึ่งหนึ่งเท่ากัน
เอาเลยเว้ยเอาเว้ย
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้เข้าแล้วเขียวเข้าแล้วโอ้โหจะโดนเชอรี่ขัดตลอดแล้วเชอรี่จะจับแล้วจับไม่ได้เอาแล้วคือ
โดนดิ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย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 ใจเย็นตัวตัวตัวนี้มีความหมายมากเว้ยตัวนี้มีความหมายมากเว้ย โอเคครับตอนนี้ก็สรุปก็คือตานี้เป็นทีมของ King of Fighter Online แพ้ไปนะครับอ่ะเชิญหมายเลขสี่ครับ โอ้
นี่นี่เชี่ยวชาญเกมทุกอย่างนะ
ครับผม
แต่เล่นไม่ดีสักอย่าง
โอเคเข้า random ทีมครับผม เอาแล้วครับโอ้ยเอาแล้วครับ
สลับกัน
อันนี้เป็นทีมที่เชิญพลังมาแล้วนะครับได้พลังโอโรจิมานะครับมาแล้วครับคริสล่างโอ้โหล่างนี้ ปล่อยพลังโอ้ย
เป็นร่างมานะครับ
เป็นร่างมาที่มีพลังแล้วนะครับผมโอ้ยโอ้ย โอ้
ว้าว
ย ผมอยากจะ ผมอยากจะบอกว่าชั่วโมงนี้กดท่าติดไม่โดนก็ช่างมันแล้วครับคือกดติดแสดงว่าเริ่มแล้ว เฮ้ยเราเราอีกนิดเดียวบวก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 อะไรก็ได้อะไรก็ได้ลูกมาแล้วแล้ว ไปเลย
โอ้ย
โอ้ยไอ้ฝั่ง
เสียเลือดไปเยอะ
ฝั่งฝั่งนู้นลุกลุกลุกเลยลุกเลยลุกสู้ ฝั่งนู้นลุกสู้เลยเอาแล้วครับยาชิโร่มาแล้วครับยาชิโร่มาแล้วนี่มีท่าแล้วเริ่มมีท่าแล้วยาชิโร่ยังไง
เสียเลือดไปเยอะ
ไม่ต้องถามว่ายังไงกดยังไงดีกว่าแล้ว
โอ้เสร็จเลย
โอ้โหเอาแล้วครับฝั่งนู้นเหลือตัวสุดท้ายแล้วโอ้แล้วเหลือตัวประหลาดด้วยนะครับรามอนนะครับผม
เคยเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยนะครับโอ้ตอนนี้ยาชิโร่ยาไทยครับยาชิโร่
เน้นเน้นปุ่มเดียวฮะปุ่มเดียวฮะ ปุ่มเดียวฮะ
ยาชิโร่ปุ่มเดียวรอดไปรอดไปรอดไปรอดรอดครับผม
ปุ่มเดียว แย่แล้ว
ไปครับคนที่สามของ King of Fighter Online ครับ
น้องส่งชอนเอสเคนเนดีครับ
เอ อนี่นี่
คือลีลาเนี่ยเยอะนะ
ไอ้ลีลาเยอะเนี่ยไปก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจอทีมเดิมนะฮะ
เล่นกันเล่นกันโอ้ยเล่นตายละ
อ๋อเล่งด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
ฝั่งนี้เลย
เล่นยังไงวะเนี่ย
อดีตอดีตอันนี้คือทีมจีนนะครับทีมจากประเทศจีนนะครับก็จะมีนี่เลยครับสามคนหลักนู้นทางนู้นเป็นทีมญี่ปุ่นนะครับ
ญี่ปุ่น
ตอนนั้นในตัวนี้
เป็นนิคารูเป็นนิคารู
เค เอฟออนไลน์
ออกมาครบแล้วใช่ไหมครับออกมากันทั้งเซตของญี่ปุ่นแล้วครับใน King of Fighter Online ครับ
ทีมจีนครับทีมจีนจะครบแล้ว
อ่า
ทางญี่ปุ่นเนี่ยไดมอนด์นี่ยังไม่มายังไม่มายังไม่มานะครับ
ไม่มานะครับผม
เล่นสมกับเป็นตัวจริงๆเลย
เฮ้ยเอาแล้วเก้าวินาทีเก้าวินาทีเอาแล้วครับปล่อยพลังปล่อยพลังแล้วห่างไว้สองแรกสองเอาเลยเอาแล้วยังไงไล่สู้แล้ว
แย่เลย นี่มันรักษาระยะห่างไว้ตลอดนะ
โมบ้าแน่โมบ้านะครับ
ขอคน damage เลย
ใช่ครับผม
อาการหนักแล้วฮะ
เอาแล้วครับผมยังไงครับตอนนี้เดียวเดียวอีกนิดเดียวเอาแล้วโอ้โหตัวครับ
หมดแล้ว
แจกไปสามทีเดียวครับโอ้โห ไปสามสามเลยครับผมไม่ธรรมดา เอาแล้วต่อไปครับ
ว่าพี่ตีต้องมือดี
คนนี้น่ามากครับ โอ้ย
ของไง
เล่นของนะครับผมและได้ไปเลยครับทีมอะไร ว้าว ทีมยาชิโร่ทีมนี้โหดมากครับแต่ว่าไอ้ที่เล่นไม่เป็นเล่น ด้วยที่โอ้โห จบเลยจบเลยโอ้ยดูทรงแล้วตานี้เจอของจริงครับผมทางนู้นมีประสบการณ์การเล่นมาเหมือนกันนะครับ
เคน ถ้าเป็นเคียวน่าจะพอไหวอยู่นะ
เอาละครับมาแล้วครับมาแล้วสเต็ปมาแล้วโอ้ยเอาแล้วโอ้ยยิงเลยเอาแล้ว นะครับผมเล่นมาตั้งนานโอ้นี่เราต้องรอมือสองเลยนะครับถึงจะรู้เรื่องเอาแล้วมาแล้ว
เอาไว้กดดันนะกดดัน
เอาแล้วครับมือสองโหดมากครับตอนนี้มือสองเจอมือที่สี่ของเราแล้วตอนนี้ยอมแล้วเหอะทำใจว่ะ
บูแมรี่ครับบูแมรี่
บูแมรี่เข้ามาแล้วครับผม เฮ้ยอย่าว่ากันงี้เลยเบอร์สามใส่หน้ากากรอเลย ว่าดูทรงแล้วนะยาวๆแล้วอ่ะ เอ้ยอย่าวังระวังโอ้ยนี่ก็มีสเต็ปการรอด้วย
ยังครับยังอยู่ในช่วงปริมๆอยู่
เอาแล้วเฮ้ยระวัง โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาครับ
โอ้มั่นใจ
อย่า
นี่มันกดอะไรไปผมไม่รู้เรื่อง
อย่า อย่าถามว่ากดอะไรไปเมื่อกี้นะครับผม
คือความมั่นใจมาแล้วนะ
โอ้ แม่มั่นใจมาแล้วครับผม
เข้าไปหาเลย
โอ้แต่ทางนู้นยิ้มนะครับกูยังมีเคียวอีกตั้งสองตัว ไม่ยังแล้วครับเคียว
ต้องเอาหน่อยครับแม่
เคียวทางด้านคุณซากากินี่มีพลังสูงมากแล้วไปแล้ว
เอาไว้
เอาเลย
ตัวนี้ก็เก็บไว้เก็บไว้
โอ้ยเอาแล้วครับ
อย่ามาที่ดีครับ
ยาชิโร่ครับยาชิโร่ มาแล้วครับตอนนี้เข้าไปแล้วโอ้โหแล้วโดนขัดครับโอ้สบายสบายมากครับเอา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 แล้ว
โอ้ perfect หรือเปล่า ว่ามีทีเด็ดนะ
เฮ้ยมีทีเด็ดเหมือนกันนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาฝั่งเราเฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยเอาแล้วตัวตัดสินครับ
สำคัญมากสำคัญมาก
โอ้สวนแล้วครับปล่อยไฟโอ้ ขามาแล้วแต่สเต็ปเขาจะได้ครับ โอ้ยมาแล้วแล้วยัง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 เอาไว้ยังเอาไว้ยังเอาไว้ เอ้ยเอาแล้วครับ เฮ้ย โอ้โอ้เบอร์สี่เราไม่ธรรมดาจริงเฮ้ยเบอร์สี่เราเฮ้ย
ผมยังไม่ตาย
เหลือมือ
ส่งพี่เท่งมาแล้วส่งพี่เท่งมาแล้วมือหนึ่งมือหนึ่ง
โอ้ยมือหนึ่งของเราครับ โอ้ยคนนี้ประสบการณ์โชกโชนนะผม
เขาเปิดเปิดเผยพลังที่แท้จริงแล้ว
ไม่เอาจริงเหรอ
เอาเอาไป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 ดูดูตอนเลือกดีกว่าดูตอนเลือกดีกว่าได้ตัวอะไรยอมเขาหน่อยยอมเขาหน่อยยอมเขาเลือกตัวไปยอมเขาเลือกตัวไปโอ้ยเอาละ มาแล้วครับ
ชินชิน
ชินครับชิน เจอกับไวครับผมเอ๊ะชินนี่มายังครับ
มีครับชินมาแล้วครับ
โอ้ยเจ๋งมากอันนี้เป็นสายยังไงครับ
ขี้เมาขี้เมาเป็นกายภาพครับ
วันนี้เบอร์อ้าวเฮ้ยนี่เบอร์สี่เราไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยไม่ไปทำอะไรมาวะ เออเออเออไม่ได้ถามมันเลยอ่ะตายไล่เบอร์สี่มันเก็บของทั้งหมดเลยอ่ะ
นี่หลอก
นี่หลอกไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเราเอาผิดเรียงปะวะ
นี่หลอกวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบ่งพลังแล้วนึง
อ๋อ โอเค
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเคโอเคโอเค
กดยังไงอะ
มา
แย่แล้วเนี่ยเหลือเกียวอีกสองตัวแล้วนะ
เออเกี่ยวอีกสองตัวครับผมแล้วมาแล้วครับผม เฮ้ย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 เขียวเฮ้ยเขียวเฮ้ยเขียวยังไงเฮ้ยเฮ้ยเขียวเฮ้ยเขียว
เขาไม่ดีเด็ดตอนเขาจะตายนะผมสังเกตหลายทีแล้ว
บ้าไอ้ที่หลุดมาได้ไงวะ โอ้ยผมว่าไม่มีทางเลยโดยเฉพาะเจอคนที่สองฝั่งพี่นี่ผมว่าไม่น่ารอดแล้วจริงๆมันรอดได้ยังไงครับเรียบร้อย
อาการหนักแล้ว
อ้าว
อาการหนักแล้วตอนนี้ โอ้
ตายแล้ว
นี่เหลือเต็มเลยฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้ยใช่ครับผมโดนไฮเดลเตะแรงกลับมาครับเอา
โดนเตะล่างอีกแล้วนะ
ครับผมมีอยู่ปุ่มเดียวครับเป็นสู้โลกครับผมโอ้โดนเตะล่างตัดมาอีกทีโดนปล่อยไปแล้วครับตอนนี้เคียวรักษาระยะโอ้โหไฮเดลเข้าระยะทางขวายาวกว่าโอ้โหแล้ววิ่งเข้ามาหักหลังโอ้โห
เตะล่างไงเตะล่างที่เด็ดเลย
เอาเตะล่างแล้วครับตอนนี้โอ้โหแล้วปังครับเข้าแล้วเคียวเคียว
ไม่เหลืออะไรเลย
โอ้โอ้สุดยอดมากโอ้สุดยอดเอาเอาแล้วเราทำไงเนี่ย
นี่เป็นคนเดียวเก็บหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยผมไม่เข้าใจอะไร
กลับบ้านกลับบ้านเลยใช่ไหม โกงอ่ะ
อะไรอ่ะโกงอะไรอ่ะเปล่านะอะไรธรรมดา
โอ้นี่มันหลอกลวงไม่ได้
โอเคอ่ะสรุปแล้วครับผมโอ้โหวันนี้ วันนี้ก็พูดกันตรงๆก็คือเราลากเขามายำนั่นเองนะครับผมก็ทำสำเร็จแล้วนะครับผมทีมไฟอยู่ที่ชนะครับ
นี่ไม่เคยชนะเลยใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ทำไปตามหน้าที่ เตะหน้ามีไฟเลย ไม่รู้ตัวอะไร
อ่ะหมุนเลย
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะได้ยัง
ได้แล้วครับ
นี่จะโดนอะไร
เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลยครับผม
โอ้โหตีตายเลย
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่ง
อ่ะ รอครับเลิกครับผมโชว์โชว์โชว์เลิกครับผมเฮ้ยทีมอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ทีมงานทีมอุปกรณ์เอ้ เรียบร้อยแล้วครับผมก็หลังจากที่จับแล้วนะครับก็แน่นอนได้เลอะไปนะครับผม
ก็นะฮะ
ครับผมก็เอ้ยคุณคุณมายืนประดับอะไรอ่ะ
ก็นั่นดีครับ เอาผมมายืนเนี่ยไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
โอ้โหคุณโทษเบอร์สี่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 
โอ้โหมันเลวมากครับผมไม่มีวันให้อภัยมันแน่นอนนะฮะ
อ่ะ แล้วเบอร์ห้าเบอร์ห้า
เบอร์ห้านี่มันกระจอกจนแบบ
ทำไมทำไม
มันกระจอกอะกระจอกจนผมไม่สามารถจินตนาการว่าแม่งมีความกระจอกแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้
โอ้โห อย่าโดน
แต่ถ้าเกิดผมออกก่อนเกมมันจะสั้นมากไง
สั้นยังไงวะ
เพราะว่าตัวเดียวก็จบไงผมคนเดียว
โอ้ เป็นอะไรฮะ
โมบ้าก็ได้หนึ่งห้าก็ได้ผมคนเดียวก็ได้
นี่ เอ่อลูกทีมเป็นไงบ้างครับผม
เอาให้หัวหน้าทีม
อ่ะหัวหน้าทีมขอโทษครับหัวหน้าทีมครับโอ้โหถึงขั้นถอดเสื้อแบ่งกล้ามแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับพี่เกิดอะไร
มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
ผมบอกว่า
ขึ้นพี่
ถ้าถ้าเมื่อกี้บอกว่ากระจอกของเรานี่โคตรอ่อนหัดเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน
ไม่
ไอ้เบอร์
แต่ตอนเรียกขึ้นมาบอก King King of Fighter ไง
อ่ะก็ทีมคอมพิวเตอร์กัน
เราก็นึกว่า MOBA ไงว่าเราทำ
อ่า
MOBA อยู่ไม่นึกว่าจะขึ้นมาเจอ arcade ไม่เป็นไรเพราะว่าผมจำทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวไฟถึงถิ่นใช่ไหม
เออเดี๋ยวไปถึงไปถึงนี่ไปถึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจออะไรนะไฟถึงถิ่นนะ
เออ
เทปหน้านี่เดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยนะ
อ่าเดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวได้เจอกันนะครับผมโอเคบูชาชาบูเรียงตัวไปเลยเรียงตัวชาบูโอ้ ชาบูชาบู
เอาเอาอะไรใกล้ๆหน่อย
ชาบูชาบู พี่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 ถือไปพี่ช่วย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 
อย่าเพิ่งพูดอะไรทั้งนั้นนะฮะ รู้สึกอะใกล้ใกล้ใกล้ชิดกับคนที่โดนลงโทษแล้วมันมันมันฟินอย่างนี้นี่เอง อ่ะโดนโดนไม่ทุกเทปไง
แล้วเราก็จบรายการเลย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เดี๋ยวอะไรอะไรเมื่อกี้หรือว่ามีความ
เอาละวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับสำหรับทีมงาน King of Fighter Online ครับ อ่าแล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าไฟถึงที่เราจะไปเยือนเลย ถูกต้อง ถูกต้องเลย
ถั่วต้ม
โอเคครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ